สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง ล็อตรีล็อตผลิตใหม่กับตัวชุดเก่าๆนะครับว่า มีจุดลงสีและก็รายละเอียดแตกต่างกันยังไง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เก็บแบบสมบูรณ์ครบถ้วน โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเก็บซ้ำกันนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็ เหมือนกัน จนแยกไม่ออกก็มีแบบจุดต่างกันนิดเดียวอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะมาบอกอย่างละเอียดในคลิปนี้นะครับ โดยที่ผมนะ จะหาจุด แตกต่างที่ ดูง่ายที่สุดเพื่อที่จะได้แยกแยะ ออกนะครับ ว่ามันต่างกันจุดไหนอะไรยังไง โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกลุ่มด้วยนะครับ เป็นกลุ่ม ซื้อขายอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับกาชาปอง HG Godzilla Gamera นะครับ ซึ่งผมจะคอยอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะครับ เรื่องชุดใหม่ มีตัวไหนอะไรยังไงบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ Gamera ปี 1995 เป็นตัวแรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็น ตัวที่มาจากชุดแรกเลย แล้วก็ตัวล็อตรีชุดแรกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ วิธีสังเกตนะครับ เริ่มกันที่ ตัวที่มาจากล็อตแรกเลยนะครับ เราจะมาดูในส่วนข้างในปากกัน เนี่ย จะมีแค่ลิ้น อย่างเดียวนะที่เป็นสีแดง ข้างในปากก็จะเป็นสีเขียวล้วน ต่อมามาที่ ตัวจากชุดรีล็อตแรกนะครับ ข้างในปากของเขาเนี่ยก็จะสีแดงหมดเลยนะ รวมทั้งลิ้นทั้งในปากด้วย ก็คือเป็นจุดแตกต่างที่ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ของเจ้ากาเมล่าปี 1995 ตัวนี้ครับ โอเคครับ ครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นเจ้า Barugon จาก HG Gamera ชุดแรกนะครับ แล้วก็ชุดรีล็อตรีชุดแรกครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาชม ความแตกต่างกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวที่มาจากล็อตชุดแรกกันเลยนะครับ ก็ให้สังเกตตรงที่ฟันครับ ฟันแล้วก็เล็บตรงนี้ สีจะต่างกัน เล็บเท้าเขา แล้วก็ตรงคอตรงนี้เนี่ย ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวที่มาจากล็อตรีกันครับ เรามาดูกันครับ นี่เห็นไหมตรงฟันตัวเมื่อกี้ล็อตชุดแรกเนี่ยจะสี เหลืองๆแต่ตัวนี้จะออกสีขาวนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็นี่ตรงคอที่ผมบอกนี่ตรงนิ้วโป้งผม ตัวล็อตรีตัวนี้เนี่ยจะมีสีขีดสีเหลืองที่มาจากใต้ท้องยาวขึ้นมานะครับ ตัวก่อนหน้านี้จะไม่มีตรงนี้นะครับ นี่ก็คือความต่างของเจ้า Barugon 2ตัวนี้นะครับ ครับต่อมาก็จะเป็น Gamera ยุคโชวะนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่มาจากชุดแรกแล้วก็ล็อตรีชุดแรกแล้วก็ชุด Chronicle นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมความแตกต่างของแต่ละตัวกันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันจากตัวที่มาจากชุดแรกก่อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงเล็บเท้าของเขา แล้วก็ตรงเขี้ยวสองข้างตรงนี้ แล้วก็ปากด้านในเนี่ย ปากด้านในของเจ้าตัวที่มาจากชุดแรกเนี่ยลิ้นจะเป็นสีแดงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วข้างในปากก็จะเป็นสีออกเทาๆดำๆเหมือนกับตัวของเขาเลย โอเคครับ ครับถัดมาก็จะเป็นตัวที่มาจากล็อตรีชุดแรกนะครับ โอเคเราก็มาสังเกตตรงเล็บเท้าอีก แล้วก็ตรงเขี้ยวทั้งสองข้าง แต่ทีนี้ด้านในปากเห็นไหม เจ้าตัวที่มาจากล็อตรีตัวนี้เนี่ยจะสีแดงทั้งปากเลยนะตัวก่อนหน้านี้จะสีแดงแค่ลิ้นอย่างเดียว แต่ตัวนี้สีแดงทั้งปากเลย โอเคครับ ครับทีนี้เรามาดูตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ ทีนี้เพื่อนๆสังเกตแค่ ตรงเล็บเท้านะครับของเขาเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตรงเขี้ยวทั้งสองข้างเห็นไหมจะเป็นสีกลืนไปกับตัวเลยจะไม่เป็นสีออกเหลืองๆอย่างสองตัวก่อนหน้านี้ นี่ก็คือวิธีการ ดูความแตกต่าง ของเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคครับ ครับตัวถัดมาก็คือเจ้า Gyaos ยุคโชวะนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น Gyaos ที่มาจากชุดแรกแล้วก็ล็อตรีชุดแรกแล้วก็ ชุด Chronicle นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมความแตกต่างกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวที่มาจากล็อตแรกชุดแรกเลยนะครับ โอเคครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงปีกของเขานะครับ เนี่ยตรงปีกตรงเนี้ย1 2 3 4 5 6เนี่ย1 2 3 4 5 6นี่ตรงนี้นะ ความต่างจะอยู่ตรงสีปีกตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปชม ต่อกันเลยนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่รีจากชุดแรกมานะครับ เป็นล็อตรีจากชุดแรกครับ โอเค เรามาสังเกตตรงปีกเหมือนเดิม เห็นไหมตรงปีกสีจะไม่เหมือนกันละ นี่เห็นไหมตรงปีกเนี่ย แล้วก็นับจากตรงเนี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ยจะลงสีตรงนี้ 8 ที่ ตัวก่อนหน้านี้จะลงแค่ 6 ที่แล้วครับ และสีก็จะเข้มกว่าด้วย ครับ ต่อมาเป็นตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสังเกตเหมือนเดิมครับ นี่ ตรงสีตรงปีกก็จะต่างกันนะ แต่ที่ต่างกันเห็นได้ชัดเลยคือตรงท้องเนี่ย เห็นไหมจะมีขีด ตรงเนี้ยสีออกเลือดหมู2ขีด นี่ เห็นไหม นี่ก็คือจุดต่าง ของตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ ครับ ถัดมาก็จะเป็นเจ้า Gyaos ปี 1995 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มาจากชุดแรก แล้วก็ล็อตรีชุดแรก แล้วก็ชุด Chronicle นะครับ เดี๋ยวเราไปชมความต่างกันเลยครับ ครับ เริ่มจากตัวที่มาจากชุดแรกกันก่อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงท้องตรงนี้ครับ ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย สีตรงท้องไว้ให้ดีครับ นี่คือตัวที่มาจากชุดแรก และนี่ก็คือตัวที่มาจากล็อตรีชุดแรกนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงท้องเหมือนเดิมนะครับ นี่ เห็นไหม ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยสีจะไม่มีละ ทั้งที่ตัวก่อนหน้านี้นะมี โอเค ครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ ซึ่งดูแค่สีก็รู้เลยว่ามาจากชุด Chronicle แน่นอน สีจะไม่เหมือนกับ2ตัวก่อนหน้านี้ ต่างกันมากเลย แล้วก็สังเกตตรงท้องตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ การลงสีก็จะไม่เหมือนกันนะ นี่แล้วก็ตรงหัวเข่าเนี่ยเห็นไหมตรงขาทั้งสองข้าง ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย ก็จะลงสีมาเพิ่มด้วย ทำให้เราแยกออกว่าเจ้าตัวเนี้ย มาจากชุด Chronicle นั่นเอง ครับ ถัดมาก็จะเป็น Gamera ปี 1995 ซึ่งเป็นตัวที่มาจากชุดที่ 2 แล้วก็ตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ ก็สีก็จะค่อนข้างต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดที่ต่างกันอีกครับ เริ่มกันที่ตัวที่มาจากชุดที่ 2 กันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้านในปากครับ นี่ ปากจะเป็นสี อย่างนี้ออกแดงๆชมพูนะ ทั้งปากเลย แล้วก็จุดต่อมาก็จะเป็นตรงข้อศอกของเขาทั้งสองข้างเลยนะ นี่ ตรงนี้ นะ โอเคครับ ครับ ต่อมาก็คือตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ โอเค
เหมือนเดิมเรามาสังเกตในปากครับ เห็นไหม ตัวนี้สีจะมีแค่ลิ้นอย่างเดียวนะ ตรงในปากก็จะเป็นสีเหมือนกับตัว จะต่างกันเห็นไหม แล้วก็ตรงข้อศอกเนี่ยเห็นไหม ตัวก่อนหน้านี้จะลงสีนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ลง นี่ทั้งสองข้างเลย เห็นไหม
ครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้า Guiron ที่มาจากชุดที่ 2 แล้วก็ชุด Chronicle นะครับ ดูแล้วดูจากสีเนี่ยก็คือแยกแยะกันออกแน่นอน แต่เดี๋ยวเราไปชมจุดแตกต่างกันครับ มาเริ่มกันที่ตัวที่มาจากชุดที่ 2 ก่อนเลยนะครับ
ซึ่งให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ของเขา ตรงใบมีดของเขานี่ แล้วก็ตรงด้านหลัง สีตรงด้านหลังเนี่ย ไอ้เส้นสีออกส้มๆ หรือชมพูชมพูเนี่ย
และนี่ก็จะเป็นตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ
เหมือนเดิมครับ สังเกตตรงใบมีด เห็นไหมตัวนี้เนี่ยจะมีสีเขียวๆออกมา เลยออกมาหน่อยนะ ทับเขตของใบมีดเห็นไหม นี่ แล้วก็ด้านหลัง นี่ ด้านหลังสีจะไม่เหมือนกันเลย ต่างกันสิ้นเชิงเลย สีของตัวนี้เนี่ยจะออกอ่อนๆมากๆเลยนะ สีตรงไอ้เส้นด้านหลังตรงนี้
ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Space Gyaos นะครับ ก็คือเป็น Space Gyaos ที่มาจากชุดที่ 2 แล้วก็ชุด Chronicle นะครับ ดูอย่างนี้ก็รู้เลยครับว่ามันจุดต่างกันมันยังไงนะ เดี๋ยวเราไปชมเพิ่มเติมครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวที่มาจากชุดที่ 2 ก่อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรง
ระหว่างตรงเนี่ย ตรงท้องตรงเนี้ยไปถึงตรงปีกนะ นี่จุดสังเกต นี่โอเค ก็จะเป็นตัวที่มาจากชุด Chronicle นะครับ เพื่อนๆสังเกตจุดเดิมเหมือนกันตรงท้องกับตรงปีกเห็นไหมเนี่ย ลงสีไม่เหมือนกันละ เมื่อกี้มันจะเป็นแบบขีดๆใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นแบบปาดสีไปนี่2จุด แล้วก็ตรงปีกนี่ก็จะมีออกแบบ ชมพูชมพูส้มๆหน่อยเนี่ย ตรงปีกสองข้างเลยทำให้เรารู้ถึงความแตกต่างได้ ครับตัวถัดมาก็จะเป็น Legion นะครับ ก็คือ แยกออกง่ายมาก ตัวนี้ดูจากสีเลย ซึ่งตัวซ้ายก็จะมาจากชุด 2 ตัวขวาก็จะมาจากชุด Chronicle นะครับ สีจะต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะ โอเคครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าไจเกอร์นั่นเอง เป็นตัวที่มาจากชุดที่ 3 แล้วก็ชุด Chronicle นะครับ ดูจากสีก็จะแยกออกง่ายมากเลยครับ ว่าตัวซ้ายเนี่ยมาจากชุด 3 ตัวขวาเนี่ยมาจากชุด Chronicle นะครับ สีจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ตรงเขาตรงนี้ของเขาเนี่ย ก็ตรงนี้ด้วย สีจะต่างกันด้วยนะ โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเปรียบเทียบ ของล็อตรีแล้วก็ ล็อตปกติล็อตเก่าครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ผมก็พยายามคัด จุดที่ดูง่ายที่สุดมาแล้วนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่